ไปขายนะ หาขายหว่างนี้นะ หว่างมาแต่เก็บดูก
บ่ เจ้าสิขายฮอดจักโมงมื้อนี้
จ้า จักสิจักโมง แม่กับอยากนอนแม่ก็มาเด้
สบายดีพี่น้อง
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 ป้า คือมาหล่อแท้มื้อนี้
เฮาซื้ออันข้าวจี่มาให้
ปากซอง ขอบใจหลายๆ เพิ่นเอาข้าวจี่มาฝากแม่
ตัวนี้แบบใส่นม
ตัวนี้ใส่นมกินแม่นบ่ ตัวนี้แหละข้าวจี่หวาน
ตัวนี้ข้าวจี่หวาน นี่เนาะ
ไปซื้อมาสี่ถุง ผู้ใดมาให้เจ้านะ เอาแม็กไปใส่ละ
ไปเอาข้าวมาให้อ้าย
เฮ้ย ออกตรงหน้าเหรอวะ เด็กน้อยมาเฮ็ดหยังนี่นะ ฮะ
พากันเฮ็ดหยังลูก
สบายดีก่อนลูก
สบายดีป้าลุง
สองมือลูก สามี
สบายดีป้าลุง
เออ
โอ้ มากินข้าวในทุ่งนาบ่ บักหล่ายังมากินอยู่ทุ่งนาจังแซ่บบ่ โอ้ย คือบ่มาเกี่ยวข้าวมันจังแซ่บ เกี่ยวข้าว
เดี๋ยว
เอามาสิใช้สิเกี่ยว <laughs> โอ้ เพิ่นสิเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
ถ้าเก็บเป็นเลยเด้
เกี่ยวเป็นแล้วลูก ป๊าดโธ่ อย่าเมือเด้อ ย่าสิซื้อเกี่ยวมาเพิ่มเด้อลูกเด้อ ย่าสิซื้อเกี่ยวให้
กินได้
ซื้อเกี่ยวก็ซื้อเกี่ยวน้อยๆดอกให้ มันจังคัก เหมาะสม
ไปเอาข้าวไก่
ไปเอารถไป
เอาหยัง
ใส่ข้าวไก่
อย่ากินหลายเด้อ มันจะบ่มีกินข้าว
นี่ข้าวก็พอดีเกี่ยวเบิด ปะหน้าตัวนั้นมันก่อย นี่อะ เออ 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 เอาปลาไปนั่นแหละลูก เออ เออ แม่มาต้มน้ำเชื่อมนั่นแหละ
ขายดีบ่อยู่
ก็พอได้ขายอยู่
เยอะเยอะ
อันก็หากะขายหว่างนี้แหละ ยังบ่ทันได้เงินพอแสนดอก หากะขายหว่างบ่ายนี่ ตะกี้ก็บ่ได้มีคน หากะขายหว่างเขาเจ้ามาแต่เก็บดู
พอดีเกี่ยวเลยนี่นะ
พอดีเกี่ยว พอดีเอาหับมาหับพ่วงซ้ำนี่นะ
คือบ่นั่นจ้ะ
บ่ยัง ยังค่างานนี่แหละ ค่างานเลย เลยบ่ได้เกี่ยว บัดกับค่าฝนนำ ฝนกะตก เกี่ยว
ไผว่างให้เขาเจ้ามันดึงใส่รถมือเดียวนั่นจบรถนะ
เออ แม่ก็สิเอาแบบนั้นแหละ อัน โอ้ย แล้วงานนี่ กูสิฮุบนาตัวนี้ โอ้ย อีแม่ฮะ อีนางอะ สั่งสิมาฮุบนาตัวนี้ ข้าวเฮาหั้นเด้ยังก่อยอยู่ อ้าว ก้อยก็สิให้กูเฮ็ดแหน่กูก็อยากได้ให้มันทันเนาะว่ะ สู้หาบ่เฮาก็บ่มีเงินจ้างแล้วหมอว่า อันน่ะของไผซุมเพิ่นเนาะ
ก็ให้เขาเจ้าก็ให้เกี่ยวถ่ายพุ่นให้เนาะ
คันเฮาไปอันขายข้าวไปจ้างเฮาก็ลุบแล้วหมอว่า ก็บ่ได้ทุนแล้วหมอว่าอีนาง
ไปหูเลย
แม่อยากกินอยู่
โอ้ ไปซื้อกุญแจมาให้ย่า ขอบใจหลายๆ
อย่าเอาไว้นี่มัน
ลุบแล้วหมอว่ามันก็บ่ได้ทุนเด้หมอว่า คันเฮาไปจ้างไปขาย โอ้ย แม่น คันบ่จ้างนี่มันบ่ทันดอกลูกเอ้ยว่ะ มันก่อยนี่มันพอดีเอาได้ข้าว
เออ
พอดีหาบหมากหาบพวง ขนาดสุกแห้ง
แม่นบ่ปู่นะ อ้วน แม่นบ่ปู่พุ้น ฮะ
ไม่เรียกงัว
เราเลี้ยงงัว <laughs> ปู่เราเลี้ยงงัว
คือฮู้ว่าเราเลี้ยงงัว
โอ้ย งัว
ปู่เราเลี้ยงงัวอยู่เบิดมื้อแล้วผู้เดียวเราอยู่เฮือน
งัวมันสิ
บ่ งัวมีหก ข้างหลังได้สอง
เอ๊ะ อีห่า
มีหก
คนสีดำจ้ะ
ดำบ่แม่นของเขาเจ้า
สีขาวเลย
สีขาวน่ะแม่น
เอาบ่ มันเลี้ยงบ่
เอา
เอา เลี้ยงเป็นบ่
เลี้ยงเป็นติลูก
ฮะ เป็น
โอ้ย อยากได้เอา
อืม
เอาตัวจ้อยๆ เด้อมาเลี้ยงเด้อ มันเฮ็ดอ้วนคือโตนี่ เอาหยังให้กินจังสิอ้วนลูก
กินดอก
บ่อ้วน เอาขาไก่ให้มันกินคือโตบ่
สิมีหล่อได้นะ มักคือหยังนี่
เอาเกี่ยวมา เฮาสิเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาเด้อ เอามา เฮาสิเกี่ยวเด้อ เฮาเกี่ยวเป็นได้ โอ้ย ตกน้ำเชื่อ
อ่ะ ไป เออ อัง เงินโตนั่นบ่เหลือบ่ ก็ไปซอยอีนางเนาะเจ้าก็ อ่ะ เออ โอ้ อีพ่อพี่น้อง เอามาแต่เลี้ยงงัว อ้วน ไปแล้วเอางัวไปเลี้ยงนะ ต้นกล้าเด้พ่อ ต้นกล้าเด้ ฮะ อ้าว ขายแหละ โอ้ย ขายเท่าใดฮะ โอ้ย อ๋อ จะว่าขายอันซื้อรถให้อันแม็กบ่จักพี่น้องเอ้ย ต้นกล้านะ งัวเถิกใหญ่นะพี่น้อง
ต้นกล้าหยังบ่
งัว
ต้นกล้า
งัวลูก
นี่คือแบบเบิ่งเลย ฮัลโหล ต้นกล้าบ่ มาฮับแบงค์แน่
บ่ได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวนี่สุกแล้ว
ดู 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 อันนี้
โอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย คือแบบว่า ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย จะแม่นเป็นธรรมชาติพี่น้อง
แบ่งพ่อแล้ว อย่าแบ่งอีกเด้
อ มาบ่ มาอยู่พี้ มาบ่ ย้ายโรงเรียนมาพี้บ่ ย้ายโรงเรียน ผู้ใดเข้าโรงเรียนห้องนั้นแถวน่ะ เตะเซิงนะ
บ่ บ่เข้า
<laughs> เอ้า มาเข้าพี้ เจ้าก็ฮู้จักหมู่อยู่พี้บัดนี้
โอ้ บ่อยากเข้า มันบ่ม่วน
เอ้า ถ้าละเข้าซ้ำ เอ็งฮู้ว่าบ่ม่วน ถ้าละลองเข้าซ้ำ
บ่อยาก ให้ละมันโควิด
บ่อ้วน มาอยู่ มาเข้าโรงเรียนน่ะ
แม่นบ่ค่ะ ได้หยุดโควิด วันนี้เล่นเกมฟรีไฟ
บ่อ้วน มาอยู่ เข้าโรงเรียนอยู่พี้ บ่
โควิด เดี๋ยวเขาใช้
เข้าอยู่ไสซะ หึ หม่องเก่านะ บ่อ้วน บอกพ่อก่อนเร็วๆ ไปบอกก่อนเร็ว อยากเข้าหม่องใด หม่องเก่า ปากซอง
อยากได้เข้าไป
ล้างมือลูก ล้างมือ นี่ ล้างมือนี่
อุ้ย ปลาในน้ำก็มีพ่อ ใช่ มันกระโดดเมื่อกี้
มีอย่างนั้นเนาะ ของกัน
มันเปลี่ยนเหรอ ล้างมือดิ พ่อล้างมือนี่
ล้างแล้วลูก มีผักกะแยงเหรอ มันก็มีแล้วเนาะ ฮะ
ผักกะแยงมาจากไหน
มันเกิดเองแหละ
จะปลูกบ่
บ่ มันเกิดเอง ไผสิปลูกผักกะแยง
ตีนใหญ่ๆ ตีนไผ
ตีนปลาทูนี่
คนใหญ่ โอ้ย อย่างนี้มันสิ ถ้ามักกินกะปูแท้
มักกินกะปูบ่ ไม่ใช่ ไฮ่ใดเจ้าเกี่ยวข้าวรอบที่แล้ว ไฮ่ใดเจ้าเกี่ยวข้าว จำได้อยู่
จำได้
จำได้ เออ จำได้ ไฮ่ใด ไฮ่ใด ไฮ่ใดเจ้าเกี่ยวข้าวนะ กะปูนะ ไฮ่ใด ฮะ ไฮ่ใด บ่อนใด
อยู่ได้ โอ้ย สูนี่ตามกินขาไก่อยู่ สูเป็นบ้า ไปโลด ไปไกล
ๆ ของเจ้าเห็นเนาะ ก็ไล่แล้ว ไฮ่ใดก่อน พี้ ไฮ่พี้ เออ นี่หม่องเจ้าเกี่ยวนะที่ เห็นบ่นกสองตัว เห็นบ่ อันนี้นะสองตัว ไป เข้าไปหาดู เข้าไปหานกดู ไปแล้ว ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนนะ เฮ็ดได้ลูก เฮ็ดได้
อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง
อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง สบายดี จะมีลูก
สบายดีป้าลุง
เอาใหม่เนาะ
สบายดีป้าลุง